กับซี
ตอนนี้เป็นยังไง
สรุปว่าปัจจุบันนี้เป็นอะไรกัน
ก็จริงๆก็ยังเหมือนเดิมนะคะไม่ไม่ได้มีอะไรแบบพัฒนาขึ้นหรือว่าน้อยลงก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมค่ะ
สนิทกันในระดับที่เรียกว่า
ก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ยังไม่ได้คิดจะพัฒนาอะไรก็ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
แต่ทำไมแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมามันก็จะมีแบบว่าเป็นแฟนบ้างเลิกกันแล้วห่างกันแล้วบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็จริงๆก็ไม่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 มีนะคะเพราะว่าที่บอกว่าห่างกันคืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นอาจจะเป็นเพราะงานเยอะหรือว่าอะไรก็เลยไม่ได้มาสนใจในตรงนี้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่วงนี้แบมก็คือสอบเยอะค่ะก็เลยไม่ไม่ได้มีเวลาไปเหมือนเอ่อคิดตรงนี้เยอะก็เลยต้องสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเพราะว่าซีเขาค่อนข้างที่จะมีข่าวกับสาวๆในวงการเยอะด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะก็พี่ซีเขาเป็นคนดังใช่ไหมคะเขาก็มีเอ่อข่าวกับเอ่อดาราคนอื่นหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแบมก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องนี้ค่ะ
อืมมีข่าวกับซีอย่างงี้อาจจะมีกระแสว่าเราไปอยู่กับพี่เขาแบบเกาะพี่เขาดังอะไรอย่างงี้
อ๋อยังก็ไม่นะคะเพราะว่าเราก็เหมือนสนิทกันเพราะว่าก็เป็นเอ่อรุ่นพี่รุ่นน้องกันในค่ายอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ คงไม่ไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆอะค่ะสนิทกันเฉย
เป็นเพราะผู้ใหญ่สั่งห้ามหรือเปล่าคะเราเลยแบบไม่มีโอกาสที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์อะไร
ๆผู้ใหญ่ไม่ได้สั่งห้ามนะคะแค่เหมือนเตือนๆให้ระวังว่าเอ่อภาพที่ออกไปอาจจะดูไม่ดีนะเพราะว่าหนูก็ยังเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ซีเขาก็เป็นคนดังมีแบบเอ่อคนสนใจตลอดเวลาก็เลยให้แค่ระวังระวังเฉยๆค่ะไม่ไม่ได้มีใครห้ามอะไร
ระวังนี่เวลาหมายถึงว่าเวลาเจอพี่เขาแบบว่าต้องไม่อยู่กันสองต่อสองหรือต้องมีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าในในระวังของหนูเนี่ย
ก็เอ่อเหมือนเวลาจะไปไหนมาไหนด้วยล่ะค่ะว่าแบบเอ่อการทำตัวเวลาสมมติจะไปที่ ก็คือส่วนใหญ่เราก็จริงๆไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันมากอยู่แล้วค่ะส่วนใหญ่ที่ไปก็คือมีเพื่อนอะไรอย่างงี้มากกว่า
คือเลี่ยงที่จะไปสองคน
ก็อาอาจจะเป็นแบบนั้นบ้าง
แล้วเราได้มีไปไหนกันมาไหนกันสองคนบ้างหรือเปล่า
ก็มีมีไปบ้างค่ะธรรมดาก็คือกินข้งกินข้าวอะไรปกติอะค่ะ
ค่ะ
แล้วล่าสุดวันเกิดซีนี่เรามีของขวัญอะไรพิเศษให้ซีหรือเปล่าคะ
อ๋อของขวัญก็ของขวัญธรรมดาค่ะไม่ไม่ได้เป็นอะไรมากเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ซื้อให้เฉย
เป็นอะไรคะ
บอกได้ไหม
ๆค่ะ
เป็นอะไรคะ
เอ่ย
ก็เป็นเหมือนอ่าเครื่องประดับอย่างหนึ่งอะค่ะ
ว่าเป็นต่างหูหรือเปล่าเพราะว่าซีเป็นคนชอ่บต่างหูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช ไม่ใช่ค่ะ